คำเตือน ขอแนะนำอย่างยิ่ง ให้หยุดพักในขณะที่เล่นเกมนี้ การเล่นเกมเป็นเวลานานอาจทำลายสมองและประสบการณ์การเล่นเกมของคุณ ฮ่าเกมนี้มันน่าจะเอาเราตายครับทุกคนป่ะไปดูกัน อ้าวมันเข้ายังไงวะ อ่า What McPixel เกมนะ เกมชื่อเกม McPixel โอเค เปิดมากูก็ตายเลยเหรอ โอ้ อะไรไม่รู้กู skip เลยแล้วกัน อ้าว เออ กูเข้าใจ เอส โอ เอส Present Present to start Press to start กดเพื่อเริ่มกด เอ้า กูยังไม่ทำอะไรเลยกูตายแล้ว มันจะมี Story Mode ครับทุกคน เออ โอเค กูเอา Story Mode แล้วกัน อ้าว แล้วกูไปเตะเขาทำไมอ่ะ อะไรวะ กูไปเตะเขาทำไม อ่ะ chapter หนึ่ง กูเตะเด็กเหรอ ทำไปทำไมอ่ะ ยังไงอ่ะเราลงนี่เหรอ อ๋อ เพื่ออะไร น่าจะให้เราเลือกครับทุกคน เอ้า เอ้า โอเค กูต้องเลือก ผมชอบน้ำทุกคน เชื่อผม อะไรอ่ะ chapter หนึ่ง โอเค อ่ะ ทุกคน ผมว่านะ อาจจะเดินไปเลย เดินเข้านี่ แช่ เออ รอดไหม ไอ้เหี้ยทุกคน กูรอด กูรอด <laughs> เฮ้ย กูรอด อ่ะ งั้นเอางี้ อ่ะ กูเอาไปใส่อันนี้ เออ นี่ เป็นไง อ้าวน้าแล้ว อ้าว อ้าว กูผ่านเฉยเลย น้ำมุดทำไม น้ำมุดลงไปทำไม น้าครับน้า น้าทำไปทำไม มาสระว่ายน้ำแล้วทุกคน มาสระว่ายน้ำแล้ว อืม โอเค ก็เอาไป อ่ะ ผมให้ อ้าว พังเลย กูแตก โอเค เอ่อ อันนี้ ถ้าจับอันนี้มันจะแตก เพราะงั้นเราเดินไปหาไอ้นี่ก่อน เออ กูเตะ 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 อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วเราเอาไปให้เขา เขาไม่เอาอ่ะ ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ฮะ อ้าว แล้วกูผ่านเฉยเลย เออ ดีว่ะทุกคน อย่าใช้สมองครับเกมนี้ อย่าใช้สมองเด็ดขาด นะ อ่ะ กูเปิดกันดิ อ่ะ กูเปิดละ <laughs> อะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้ทุกคนผมรู้เลย นึกว่ายังไงอ่ะ จับอันนี้มา อ่ะ เข้าไปนี่ฮะ พอเข้าปุ๊บ เราโยนใส่ จบ เป็นไง จริงไหมใช่ไหม เห็นไหม ดับ ชิว ไว้ชิว แต่ไอสระว่ายน้ำนี่ดิ ยังไงวะ อืม กูหยิบก่อน แล้วกูโดดลงน้ำกูก็ตายไง อ่ะ อันนี้นะทุกคนนะ ผมรู้เว้ย อ่ะ เตะก่อน อ่ะ what แค่เนี้ย เฮ้ย ทุกคน <laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs> เฮ้ย แต่ด่านนี้มันยังไงอะทุกคนผมมองไม่ออกอะ มีเวลาแค่สิบเก้าวิเองอะ อ่ะ ถ้าผมเดินมาหานี่ เตะ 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 อ่ะ ผมให้ อ่ะ แล้วกูยืนเต้นนะนะ กูตายไหมอ่ะ อ้าว What the hell ซ้ำใหม่ครับทุกคน แม่งผมไม่ผ่านอยู่ด่านเดียวเนี่ย อะไรวะ เออ หรือว่าเรากระโดดลงไปเลยเหรอ What ง่ายๆแค่เนี้ย อะไรวะทุกคน เออ อ่ะ เอาเป็นว่า เออ นั่นแหละตามนั้น <laughs> ถ้าทุกคนอยากลองเล่นก็ไปซื้อเล่นได้นะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ เออ ผมก็เล่นไป ผมก็งงไป มีแต่คำว่าฮะฮะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เกมหน้านะ สำหรับวันนี้ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน บ๊ายบายฮะ <laughs> ไปแล้ว